โอเคครับอ่าวันนี้เป็นคิวของ Deltascape หนึ่งจุดศูนย์ นะ เป็นดันบอส เป็นดัน เป็นดันแรกของอ่า ตระกูลโอเมก้าละกัน ก็คือเป็นดันซาเวตดันแรกครับ นี่นะ หนึ่งจุดศูนย์ ซาเวต บอสก็คือไอตัวเนี้ย โอเค ก่อน ก่อนสู้นะครับ อ่า สิ่งที่ต้องเตรียมก่อนก็คือ อ่า ต้องมี Mighty Guard แล้วก็ อ่า Mimic Healer นะ แล้วก็เปิด Basic Instinct ครับ อาหารใครมีก็กินนะ อ่า กินอาหารด้วยครับผม นี่นะ กินอาหารด้วย โอเค แล้วก็ท่านี้ ท่า G ก็เอาไว้ combo กับ Bit of Magic นะ แล้วก็อีก skill หนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ J Kick ครับ ต้องใช้นะตอนนี้ J Kick โอเค เริ่มเลยครับ เปิดมาแปด dot ก่อนเลยครับ ท่าโล่ก็สำคัญนะครับ เนี่ย ท่านี้ขาดไม่ได้เหมือนกันนะ ถ้าขาดงานเข้าแน่นอนผมบอกเลย <laughs> จำเป็นมากๆเหมือนกันครับ ต้องมี เดี๋ยวปล่อยให้เขาไล่ไป เดี๋ยวเขาจะไล่ดาวเบิร์ด อันนี้คือ skill ผลักนะครับ เตรียม J Kick นะ พอเขาผลักปุ๊บ J Kick เลยครับ J Kick แล้วก็ต่อเลย ต่อยไปเรื่อยๆ โล่อย่าขาดนะครับ พยายามดูเงี้ย ให้ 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 ให้มันอยู่ตลอดเลย เพราะว่าค่อนข้างสำคัญครับ แปะดอทก่อน โอเค เลิกโล่หมด อย่า อย่า อย่าให้โล่หมดนะ เดี๋ยวมันจะมีท่าหนึ่งที่ผลักเรากระเด็น อ่า ท่านี้แหละ ถ้ากดไม่ทัน ถ้าเกิดว่ากดไม่ทันทำไง กดนี่เลยครับ กดสวิต สวิปแคสเลยนะ เมื่อกี้ผมกดไม่ทันนะ นี่เราข้างนอกระเบิดก่อนครับ กวินโบ อันนี้แค่เลท Y เอ โอ อี เฉยๆครับ เราเช็คโล่ตัวเองอยู่ตลอดครับ อย่าให้โล่หมด อ่า skill นี้มาละ มันมันจะทำให้เราเหลือหนึ่งครับ ไม่ต้องตกใจครับ heal skill heal แล้วก็โล่ เหมือนเดิมครับ J คลิก เตรียม J คลิกไว้นะครับ เพราะเดี๋ยว อ่า โอเค อยู่ฝั่งนี้ก็ได้ ตรงนี้ทางสะดวกนะ มันผลักปุ๊บกระโดดเลยครับ โอเคครับ ด้านก็มีเท่านี้นะ ไม่ยากนะ ด่านนี้ เอาตรง สบายสบายครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน